สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ดิฉันชื่อณฐานามสกุลอริทธิคุณ ปัจจุบันมีธุรกิจส่วนตัวอดีตเป็นพนักงานโมเดิร์นฟอร์ม หน่วยควบคุมคุณภาพ สาเหตุที่มาเรียนหลักสูตรครูสมาธิ เมื่อวานคุณชวนบอกว่าคนอายุเยอะนอนไม่หลับวัยรุ่นก็เป็นค่ะ คือเครียดแบบมีเรื่องมากระทบจิตใจทำให้แบบว่าเหมือนเป็นโรคซึมเศร้า พยายามไปเดินห้างฟังเพลงเข้าผับก็แล้วก็ไม่ได้ผล วันหนึ่งตามเพื่อนมาซ้อมมาที่เนี่ยมาซ้อมนางรำเผอิญวันนั้นนะเขารับสมัครครูสมาธิรุ่น 52 เป็นคนแรกที่สมัครเลย ดีใจตรงนี้ ครูสมาธิคนนี้ก็เพื่อนคนนี้ก็เรียนรุ่นสาขารุ่นที่ 41 ก่อนที่จะเรียนครูสมาธิเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนมากเลย ใครพูดอะไรนี่คือจะไม่เก็บไว้ในใจจะสวนทันทีเลย แต่ตอนนี้ใครพูดอะไรก็ช่างเขาเถอะ เพราะว่าคำปฏิญาณของหลวงพ่อเมื่อกี้ที่ท่านบอกว่าให้เมตตาสามัคคีรักกัน อันนี้คือฝังใจแล้ว แล้วหลังอันนี้การพัฒนาก็ จากคนรอบข้างที่บอกบางคนเนี่ยไม่เคยโทรคุยกันเลยปีหนึ่งโทรมาหาณฐา เอ้าทำไมณฐาเปลี่ยนไปตั้งแต่ณฐาเข้าวัดเนี่ยเสียงเปลี่ยนเลยอะแบบเขาพูดอย่างนี้เลยนะ <laughs> ตัวเองก็งง ตอนนี้ก็พยายามเกลี้ยกล่อมน้องชายกับลูกชายให้มาเรียน ครูสมาธิเพื่อที่จะ ใช้ชีวิตประจำวันให้มีสติ ส่วนไอ้เรื่องที่ว่ามากระทบอะไรจิตใจทำให้เป็นโรคซึมเศร้าหลังไมค์นะคะ ใครอยากฟังเดี๋ยวณฐาจะนัดเลี้ยงข้าวอย่างดีแต่ต้องฟังณฐาให้จบด้วยนะคะ <laughs> สุดท้ายก็ขอบคุณโลกใบนี้ที่ทำให้มีพระ หลวงพ่อวิริยังแล้วก็ มีสถาบันจิตตานุภาพ แล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์แล้วก็ ครูพี่เลี้ยงทุกท่านที่มีใจเมตตาแบบ คือชมให้ทุกคนฟังว่ามาเรียนแล้วตัวเองเจออะไรบ้างอย่างเงี้ย แล้วขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่มาเรียนแล้วเป็นเพื่อนกันแบบ ทำให้ชีวิตมีความสุขอะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านต่อไป